Polybius นี่คือชื่อของตู้เกมลึกลับ ที่ปรากฏขึ้นในช่วงปี 80 พร้อมกับเรื่องราวปริศนาระดับโลกที่ทุกวันนี้ยังคงหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ว่ากันว่าผู้คนที่อ้างตัวว่าเคยได้ลองเล่นเกมเกมนี้ มักจะเกิดอาการทางจิตและที่ร้ายแรงที่สุด คือข่าวลือที่ว่ามีผู้เล่นบางราย เสียชีวิตลงหลังจากที่ได้เล่นเกม Polybius อีกด้วย วันนี้รายการเลยชวนหลอนจะขอพาทุกคนไปไขปริศนาตู้เกมมรณะตู้นี้ไปพร้อมๆกัน เลย ชวน หลอน ย้อนกลับไปในช่วงปี 1981 ร้านเกมอาร์เคดกลายเป็นสถานที่ยอดนิยมที่เหล่าเกมเมอร์จะแวะเวียนเข้ามาเพื่อผ่อนคลายตัวเอง ด้วยเกมยอดฮิตในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็น Pac-Man Defender หรือ Donkey Kong แต่แล้วจู่ๆการมาถึงของตู้เกมสีดำสนิทที่มีชื่อว่า Polybius ก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป Polybius ถูกนำเข้ามาตั้งในร้านเกมแห่งหนึ่งในเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความสนุกของตัวเกม และกราฟิกที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่าเกมอื่นๆ ทำให้มันได้รับความนิยมในหมู่เกมเมอร์อย่างรวดเร็ว มีผู้คนมากมายที่อยากจะพิสูจน์ความสนุกและแวะเวียนไปต่อคิวรอเล่นกันอย่างยาวเหยียด แต่ดูเหมือนว่าจำนวนตู้ที่ถูกผลิตออกมาจะไม่ได้สอดคล้องกับความนิยมของมันทำให้มีเรื่องการต่อยตีกันในร้าน เพื่อแย่งเล่นตู้เกมตู้นี้มาแล้ว มีข่าวลือในหมู่เกมเมอร์ว่า คนที่เคยได้เล่นเกม Polybius ไปแล้วหนึ่งครั้ง จะรู้สึกติดใจ อยากเล่นอีกรอบ เพื่อเอาชนะ high score ให้ได้ หลายคนถึงขั้นฝืนเล่นติดต่อกันข้ามวันข้ามคืน โดยที่ไม่ทานอาหาร หรือนอนหลับพักผ่อนเลย จนก่อให้เกิดอาการหลอนและหมดสติระหว่างการเล่น พวกเขาทั้งหมดล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่สามารถควบคุมตัวเองให้หยุดเล่นเกมได้ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่สั่งให้พวกเขาต้องเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับเหล่าเกมเมอร์ก่อให้เกิดทฤษฎีและเรื่องเล่าต่างๆ ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับพลังกราฟิกลายเส้นที่มีผลลัพธ์ทางจิตวิทยาทำให้ตู้เกม Polybius สามารถล้างสมองเหล่าเกมเมอร์ให้ฝืนเล่นต่อไป จนกว่าจะเอาชนะ high score หรือผู้ที่เล่นเกมนี้จนจบ จะเกิดอาการทางจิตตั้งแต่โรคความจำเสื่อม นอนไม่หลับ กลัวเวลากลางคืน ประสาทหลอน ซึ่งในบางครั้งอาจจะร้ายแรงถึงขั้นอาเจียนและเสียชีวิตได้ และหลังจากที่มีเจ้าของร้านเกมอาร์เคดคนหนึ่ง สังเกตเห็นชายสวมชุดสีดำแวะเวียนมาที่ตู้ทำให้เกมเมอร์บางกลุ่มเชื่อกันว่าตู้เกม Polybius นี้ เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองของรัฐบาลสหรัฐ ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการทดสอบการตอบสนองประสาททางจิตของมนุษย์จากการเล่นเกมอีกด้วย แต่แล้วทุกทฤษฎีก็ต้องถูกพับเก็บลงไป เมื่อเจ้าตู้เกมสุดลึกลับตู้นี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยภายในเวลาไม่ถึง 2 เดือน โดยที่ไม่มีภาพถ่ายหรือ footage ใดๆหลงเหลืออยู่ ทิ้งไว้แต่เพียงเรื่องเล่าสุดหลอนที่กลายมาเป็นตำนานของเมืองพอร์ตแลนด์จนถึงทุกวันนี้ และถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดๆ ที่แสดงถึงการมีอยู่ของตู้เกมปริศนาตู้นี้ แต่เรื่องเล่าของเกม Polybius ยังคงเป็นตำนานที่ถูกพูดถึง และเริ่มกระจายออกสู่สายตามวลชนครั้งแรกในปี 2003 ผ่านคอลัมน์ในนิตยสารเกมโปรฉบับเดือนกันยายน ในชื่อเรื่อง Secrets and Lies อ้างอิงจากเรื่องเล่าของคุณเคิร์ตโคเลอร์ เจ้าของเว็บไซต์ coinop.org ผู้มีหน้าที่เป็นผู้รวบรวมสินค้าเกมอาร์เคดในยุคที่ Polybius โด่งดัง และในการที่ในตอนท้ายของบทความนั้นลงท้ายเอาไว้ว่า เรื่องราวนี้ยังเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ จึงกลายมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เหล่าเกมเมอร์พยายามหาทางพิสูจน์ความจริงต่อไป และถึงแม้ว่าในปี 2006 เรื่องราวของ Polybius จะถูกนำมาพูดถึงอีกครั้ง โดยโปรแกรมเมอร์หนุ่มที่ชื่อว่าสตีเวนโรชออกมากล่าวอ้างว่าเกมอาร์เคดนี้เป็นผลงานจากบริษัทของเขา แต่เมื่อไม่มีหลักฐานใดที่สามารถยืนยันเรื่องราวนี้ได้ เรื่องราวนี้จึงค่อยๆเงียบหายไปในที่สุด เป็นเวลากว่า 40 ปีแล้วที่เรื่องราวความน่ากลัวของตู้ Polybius ยังคงถูกกล่าวขานกันในหมู่เกมเมอร์ แต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า เรื่องราวของมันเป็นความจริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้น เพื่อเพิ่มยอดการเข้าชมในบล็อกอินเทอร์เน็ตเท่านั้น คุณผู้ชมสามารถเข้าไปพิสูจน์ความหลอนของเกมนี้ได้ ที่ cinetslotion.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ Rose Synapse ได้จดทะเบียน และปล่อยเกม Polybius ให้ได้ลองเล่นกันฟรีๆ ตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมา ถึงแม้ว่านี่อาจจะเป็นเกม Polybius ในเวอร์ชันเลียนแบบ แต่ก็ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่า ผู้คนที่หลงเข้าไปเล่นเกมบนเว็บไซต์นี้ จะยังต้องประสบชะตากรรมแบบเดียวกันกับเหล่าเกมเมอร์ในปี 80 อยู่อีกหรือไม่ ก่อนจากกันไป หากผู้ฟังไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดหลอนที่เราจะนำมาฝาก ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิปของพวกเรา สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดี